พี่มอใส่ประมาณ2จับนะคะ60 บาทนะคะเลือกก็เลือกถ้าจะเลือกหมูยอก็ใส่แต่หมูยอได้อย่างเดียวถ้าจะใส่อันปลาทูก็ใส่แต่ปลาทู
เฮาซิมแล้ว มันบ่ส้มใส่มะนาวอีก
ผสมกับใส่มะนาวอีกมะนาวก็คืออยู่สวนเราเองนะคะเราจะใส่สัก ประมาณ10 ลูกนะคะ <laughs> หยอก นะคะจะใส่จนกว่าเรา
เน้นนัวเน้นเปรี้ยวบ่
จะพอใจ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ARFC ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะน้องจะอยู่ที่โคกหนองนากับพี่จอยของเรานั่นเองนะคะวันนี้มาในชุดแบบสีสันสดใสพร้อมกับธีมช่วงสงกรานต์เนาะช่วงวันหยุดสงกรานต์นะคะคลิปนี้นี่จะพาทุกคนนะคะไป
อันนี้ค่ะ
เอ็ด ยำขนมจีนเนาะพี่จอยเนาะก็คือจะเป็นสูตรพี่จอยกับน้องซูนี่แหละทำด้วยกัน <laughs> แต่จะเป็นพี่จอยเป็นหลักเนาะเพราะว่ายี่ห้อนี้รู้สึกว่ามันจะแพงแบบ60 70เลยก็เลยว่ามันแพงขนาดเลยเหรอก็เลยพี่จอยว่ามันข้าวปุ้นมันไม่ได้แพงขนาดนั้นเนาะ
เออ อยู่ทางเราบ่ได้แพงขนาดนั้นเนาะ
เราก็เลยจะมาทำแบบจัดเต็มวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันสูตรให้ FC ได้เบิ่งเนาะวัตถุดิบเฮาก็จะมี นี่มีค่ะไปเลยพระเอกก็คือข้าวปุ้นมีเขาจะใส่หมูย่อใส่ ปลาทูแล้วก็ใส่บักถั่วต้นหอมแล้วก็หัวอันนี้หอม
ต้นหอม
ต้นหอมอันนี้ไหม
ต้นหอมแล้วก็หัวหอม
หัวหอมเฉยๆเนาะแล้วก็มีน้ำปลาร้าเพราะว่าเขาจะเป็นสูตรน้ำปลาร้าเนาะมีน้ำปลามีพริกป่นมีผงนัวมีน้ำตาลมีมะนาวประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะวิธีการทำทำไงพี่จอย เริ่มแรกเราจะปรุงน้ำมันก่อน
ปรุงน้ำมันก่อน
เอาอันนี้มาเพราะว่าเขาคิดว่าเครื่องมันหลายนะคะแต่ข้าวปุ้นเขาก็อาจจะใส่อีก
มันหลาย ใส่บ่สูตรนัว
<laughs> เน้นนัวนัวความนัวนะคะ
เออ เน้นความนัวเอาเผ็ดบ่บ่เผ็ดน้องมันกินเผ็ดบ่ได้
<laughs> พอไหมมะนาวพี่จอยเดี๋ยวเอาอีก
เดี๋ยวชิมก่อน ถ้ามันบ่ส้มเราค่อยปาดใส่อีก
ชิมก่อนเนาะ
นี่ ใส่ผงนัว เราเน้นนัวนะจ๊ะ
ใส่หลายกระนูหลาย
เออ
ใส่น้ำปลา
ใส่ปลานิดหน่อย ใส่ปลาร้า อย่าเพิ่งใส่หมด เราก็ปรุงแล้วเราก็ชิมก่อน เอาต้นหอมลงก่อน ให้มันเข้าเครื่องก่อน
มักถั่วนี่ก็ถั่วอยู่โคกเขาเองเด้ นะคะ FC มันเป็นถั่วอันนั้น
คลุกก่อน คลุกก่อน
แค่เครื่องมันก็เยอะแล้วนะคะ นี่ขายได้เยอะแล้วนะคะทุกคน
แม่น
ขนาดบอลในใส่ข้าวปุ้น จะชิมน้ำมันก่อนไม่ต้องข้าวปุ้นใส่เลย ซิมน้ำมันก่อนบ่หรือว่า ใส่ข้าวปุ้นแล้วจังซิม
ซิมก่อนก็ได้
แต่ว่ามันก็ได้หมดเนาะเราจะชิมก่อนชิมหลังก็ได้
เออเราสิซิมก่อนก็ได้ แซ่บแล้ว แต่ว่าเอ้ยว่าเอาข้าวปุ้นลงมันจะจางแน่นอนเลย แล้วค่อยปรุงอีก
นี่นะคะปุ้นห่อก็เอาลงไปเลย พี่มอใส่ประมาณ2จับนะคะ60 บาทนะคะแล้วก็เลือกถ้าจะเลือกหมูยอก็ใส่แต่หมูยอได้อย่างเดียวถ้าจะใส่อันปลาทูก็ใส่แต่ปลาทู
น่ะ แค่เบิ่งสีมันก็แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วค่ะทุกคน
เราเน้นนัวเนาะเราซิมแล้ว มันบ่ส้ม ใส่มะนาวอีก
ผสมกับใส่มะนาวอีกมะนาวก็คืออยู่สวนเราเองนะคะเราจะใส่สัก ประมาณ10 ลูกนะคะ <laughs> หยอก เราจะใส่จนกว่าเรา
เน้นนัวเน้นเปรี้ยวบ่
จะพอใจ
เน้นเด็ดจั่งซี้บ่ฮึ
อันนี้คือปรุงรสชาติแบบว่าบ่ตายตัวได้ตามใจอัน
ตามใจปาก
ตามใจเรานะ
ตามใจเรากิน
แล้วแต่บางคนก็ว่าทำไมไม่มีสูตรแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่นะคะเรายืดหยุ่นได้เพราะหลังมือก็อยากกินแบบส้มๆได้หลังมือก็อยากกินเค็มๆมันบ่จ่อยเนาะมันเป็นหลังมืออยู่
แม่น
นี่ค่ะทุกคน นี่ ใส่อะไรอีกไหมพี่จอย
ชิม
จะซิมนะคะทุกคนแบบนี้อะ ชิมนะคะเดี๋ยวพี่จอยชิม
ชิมก่อน
ถ้าพี่จอยว่าผ่านก็คือผ่าน แซ่บเลยนะคะ เป็นอะไร สุดยอดแล้วเขาจะ
เยี่ยมแล้ว ถ้าสำหรับเพื่อนนะถ้าเออกินผู้เดียวเออใส่เผ็ดกว่านี้แต่อันนี้ให้น้องกินน้ำมันกินเผ็ดบ่ได้
นะคะใส่กระดาษนะ อ๋อ ปาด
ถาดนี้เอาถ้าซื้ออยู่มอเท่าไหร่
โอ้100นะคะ100ขึ้นอยู่แล้ว
น่าจะ100 กว่าบาทเนาะ
100กว่าบาทเลย100กว่าบาทเลยนะคะถ้าอยู่ในมอนะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวมา ซิมบัตร FC เบิ่งเนาะ
น้ำลายแตกแล้วหนึ่ง
มาค่ะ FC มาเบิ่งไกลๆเบิ่งว่ามันเป็นแซ่บเฮาเลยนะคะ สูตรนี้สูตรหนึ่งบางคนก็จะใส่พวก หอมเป๊หอมอย่างพร้อมเนาะ
แม่ม อันนี้เฮาอยู่โคก เน้นเท่าที่มี
มาค่ะ FC มากินน้ำกันเด้อเนาะเดี๋ยวว่าบอกแน่นี่
สูตรเรากินไก่สีอิ่มแล้วจังเอิญ
ถั่วกับถั่วยูโคกเขาเองนะคะ สุดยอด แซ่บจนจีดุยเห่านะคะทุกคน ก็โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาไปปั่นทีมงานโคกหนองนากินและสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ด้วยรอติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้าเขาจะเมนูอย่างอีกหรือ FC อยากให้เมนูอย่างกะคอมเมนต์ได้เลยเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเอามาฝากทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบาย